ฮัลโหลจ้าแม่น้ำเดือนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เพิ่งว่างเจอเกื้อว่างตรงกันเนาะ
จ้า
โอเค วันนี้ล่างสูตรเงินแสนใช่ไหม
เลขล่าง สูตรเงินแสนมันต่างหากและจับคู่ต่างหาก
อ๋อจับคู่ต่างหากสูตรเงินแสนต่างหากเนาะ
จ้า
เอาอะไรก่อน
เอาวิ่งเงินแสนก็ได้ 8 กับ
โอเค
9มาตัวหนึ่งล่าง
โอเควิ่งเงินแสน วิ่ง8กับ9มาตัวหนึ่งเนาะ
อันเป็นสูตรมันใช้วิ่งนะคะ เป็นสูตรวิ่งเงินแสนไอ้วิ่งต่างหากไอ้วิ่ง อันนี้เป็นสูตร
อ๋อนี่เป็นสูตรโอเคโอเคจ้าจ้า
ไม่เกี่ยวกับที่เดือนจะจับให้บ่เกี่ยวกันนะ
โอ้
เล่าให้ฟังเฉยๆว่าอันนี้สูตรหนึ่งต่างหาก
โอ้ค่ะค่ะค่ะโอเค
มันบ่เกี่ยวกับมาจับคู่นะ
โอ้
จ้ะ ไอ้จับคู่มันจะมีวิ่งหากับวิ่งหก
อืม เอาอะไรก่อนวันนี้
เอาเลขจับคู่วิ่งหากับวิ่งหกก่อน
วิ่ง 5กับ6อันนี้คือล่างเนาะ
จ้ะล่างอย่างเดียว
<coughs> จ้า
จับคู่5 6 3 6 7 6
5 6 3 6 7 6
ค่ะ แค่นี้แหละเลขล่าง
โอ้แค่นี้
ไม่เกี่ยวกับสูตรวิ่งเงินแสนไม่เกี่ยว
อืมคนละอย่างกันเนาะ
แค่เว่าเรื่องสูตรให้ฟังนะว่า
จ้าจ้าจ้า
ที่เรียกมันได้4กับหามันมาหาเนาะ
อืม
8 กับ 9
โอ
8 กับ 9ที่นี่
้ เอ่อเลขเลขล่างนี่งวด
อันนี้ 8มันดับ
เลขล่างนี่งวดที่แล้วได้ตัวใดแม่น้ำเดือน
4กับหาว่าพูดเรื่องสูตรเงินแสนน่ะ
อืม
มันมาหามา7 หา
4กับ5มันออก7 5เนาะ
จ้าแต่งวดนี้มันได้8 กับ 9
สูตรเงินแสน
เลขล่าง
งวดนี้ได้แปด
วันนี้ทำไปทำมา8มันดับ ที่ว่าโอ้ยฟังเรื่องสูตรเงินแสนนี่คือ8มันดับมันจะเหลือ9
โอ้แปดดับเนาะ
จ้า
แปดดับเหลือเก้า
ก็เลยบ่จับอันนี้58ให้
โอ้
นิ่น6นั่นล่ะข้างล่างนิ่น6เพราะว่ามัน ละงวดมันจะเป็นคู่หลักสิบจะเป็นขี้
โอ
ถ้ามั้ นดับแม่นนะ
ค่ะค่ะ
จ้ามันจะเป็นแบบนี้
อืม หน่วยคู่
เอา สูตรเต็มก็ได้เอาสูตรเต็มก็ได้ หลักสิบมี1 5 3
หลักสิบ เดี๋ยวนะคะ หลักสิบมีหนึ่งมีห้ามีสาม
หลักหน่วยมี6มี4มี9
หลักหน่วย มีอะไรนะ
6 4 9
หก 6 4 9
จ้า
แม่น้ำเดือน
แต่เดือนน่ะเดือนชอบ36กับ76
อันนี้คือใช้ล่างอย่างเดียวบ่แม่น้ำเดือน
ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวบนค่ะ
โอ้ ล่างอย่างเดียว
คือละงวดนี่หลักหน่วยมันจะเป็นคู่หลักสิบจะเป็นขี้
จ้า อืม
ขี้มันจะมี1 3 7 9 5เนาะแต่มันมีหาตัวนะ
จ้าจ้า
แต่เฮาบ่ได้หมดทุกตัวแค่เว้าให้ฟังว่าบางคนอาจจะบ่รู้นะ
อืม
หลักหน่วยมันก็มี0 4 6 8เลขคู่นะ
ค่ะค่ะ
แต่เดือนเอาจำให้6กับ4
หกกับสี่กับเก้า
จ้า
อืม
มันได้แบบนี้นะแต่ก็เน้นเลขคู่นั่นล่ะหลักหน่วยอะนะ
ค่ะค่ะ หลักหน่วยเท่ากับคู่เนาะ
จ้าให้
หลักสิบเท่ากับคี่
FC ให้จับอาจารย์อื่นเพื่ออาจารย์อื่นคอมเมนต์น่ะนะเพื่ออยากจับไปใส่
อืม
คู่ขี้มันจะบ่ค่อยผิดนะคู่ขี้แต่มันจับคู่บ่ค่อยถูกแค่นั้น
จ้างวดที่แล้วนี่แม่น้ำเดือนให้อะไรที่เห็น เลขคู่เลขคี่นี่
แต่คู่เลขขี้ ก็เดี๋ยวมันขี้ขี้ไงมันออกขี้ขี้
โอ้
เลขคู่เลขขี้มันจะมาผิดแค่จับคู่มันจะผิด
เออ
คู่ขี้นี่เพราะว่ามันมี3สูตรมันจะ ขี้ทั้งหมดไง
ค่ะค่ะ
หลักสิบอันนี้3สูตรหลักหน่วย3ขูดงวดนี้หลักสิบมันจะเป็นขี้2สูตรแล้วก็มันมี3สูตรเนาะอีกหนึ่งเป็นคู่เขาก็ต้องเรียกเอาหลายกว่านะ
อื
หลักหน่วยกับคู่2สูตรขี้สูตรหนึ่งเขาก็เรียกเอาอันได้หลายกว่านะ
ม จ้าจ้า
คืองวดก่อนมันครบทั้ง3เลยนะ
โอ้
แล้วงวดมันจะมาคือกันเขาก็เลยเรียกเอาตัวที่หลายกว่า
ค่ะค่ะ อื
ผมมีแค่นี้ละเลขล่างอ่ะขอเสริมเลขบนเลยจ้ะ
ม จ้าจ้าได้ค่ะได้
ที่งวดอันนี้คลิปที่แล้วให้อัน491เนาะ
ค่ะ
วันนี้ขอเสริม477กับ473น้ำเนตัวหนึ่ง
เพิ่มเติม477
จ้ะ
กับ473บ่
จ้ะ
อืม
บัดที่นี่ให้เขียนครบสูตรเนี่ยเพื่ออันนี้ FC อยากจับเอาเองนะ
ได้ได้ได้
หลักร้อยเอาเขียนหลักร้อย
เดี๋ยวนะคะ อันนี้บนเนาะ
จ้ะอันนี้บน
หลักร้อย
หลักร้อยมี6มี3มี4กับ8
มีสามมีหกมีสามมีสี่มีแปดบ่
จ้าที่เดือนให้สุดก่อนให้4กับ8เนาะ
แมน
อาชีพบนมี3มี6มี7มี9
มีสาม
มี6
มีหก
มี7มี9
มีเจ็ดมีเก้า
หลักหน่วยมี1มี4มี7มี3
มีหนึ่งมีสี่มีเจ็ดมีสาม
จ้าเพราะสุดก่อนเดือนให้147เนาะ
ค่ะ
จ้านั่นแหละว่าไปจับใส่อาจารย์ในที่เขาแม่นๆนะ
อืม โอ้
แต่ที่จริงเดี๋ยวจะเว่าให้ฟังอีกอย่างหนึ่งเด้อ หลักร้อยเด้อเลข8มันดับทุกหลักแล้วเด้อ
โอ้หลักร้อยเนี่ยคือแปดดับเป็นบ่
จ้าทำไปทำมาแปดดับทุกหลักเด้อข้างบนน่ะ
โอ้
ประมาณ110หน่วยข้างบนน่ะมันจะเหลือ4ตัวเดียวงวดหลักร้อยไปที่นี่
อืม อืม
ก็จะเน้นให้4หลักร้อยนะ
ค่ะค่ะ
จ้าสุดก่อนเดือนให้อันนี้วิ่ง2โต้เนาะอัน8กับร้อยโอ้4กับ8
ค่ะ
แต่ที่นี่ตอนนี้8มันดับทุกหลักแล้วเด้อ
โอ้แปดนี่บ่ต้องเอามาใส่เลยแม่นบ่
จ้าบ่ต้องมาใส่ละที่อีกอย่างหนึ่งเลขหนึ่งน่ะ บัดที่นี่หนึ่งดับทุกหลักเด้อบนน่ะ
โอ้หนึ่งกระดับเนาะ
หนึ่งดับทุกหลักจ้าหนึ่งก็ดับทุกหลักแต่ก็เอาน้อยๆอันนี้491นะมันเน้นเอา477กับ473
อื
เน้นเอาตัวรอบที่สองเนี่ย
ม ค่ะค่ะ
ดังนั้นเดือนถึงบ่อยากลงก่อนไงแต่ลงก่อนแล้วมันคิด มันมีหลายศูนย์เนาะค่อยเบิ่งมันจะดับอยู่บ่
อื ม
มันเป็นแบบนี้ค่อยเบิ่ง
จ้าเดี๋ยวเจ๊นางสิโทรหาแม่เดือนอีกเทื่อหนึงโค้งสุดท้ายเนาะเอาแคน
ไก่ถ้าโค้งสุดท้ายคือไก่มือเลขออกเด้อ
ๆใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเด้อก็จะนั่งคำนวณไปเรื่อยๆนั่นแหละ
จ้า เดี๋ยวสิโทรหาประมาณวันที่30จังสิ
แต่
ได้บ่
แต่เรื่องข้างนั้นบัดที่นี่เดี๋ยวหัดฝากเลขล่างดับคู่แน่คู่สองโต้นะ
เลขล่าง
ดับคู่
ดับคู่
แม่นอันดับสองโต้นะ 00
จ้าจ้า 00
4224
4224
5005
5005
2288
2288
8008
8008
ตัดเฉพาะล่าง
อันนี้ดับล่างอย่างเดียวเนาะ
จ้ะเรื่องไม่เกี่ยวกับบน
จ้า
ก็ แต่ก่อนเดือนก็2 ปีที่แล้วเดือนก็เคยลงเคยโด่งดังที่ฉายาแม่น้ำเดือนเนาะเว้าให้ฟัง้เก่า
โอ จ้าจ้า
ก็มีช่องหนึงมาถ่ายทอดถึงบ้านนั่นแหละ
อืม
แต่ที่นี่เดือนก็บ่ได้ลงแล้วเพราะว่าเลขมันบ่ค่อยเข้าบัดทีนี้เดือนเลยเฮ็ดสื่อเองนะ
โอ้
สื่อเองแต่ก่อนก็ถ้าดังก็ดังคักคนเฮาถ้าเงียบก็เงียบคัก
ค่ะ
ดับดับแบบโซเชียลเนาะ
จ้าแม่นอยู่
ก็มีช่องอื่นมาถ่ายทำถึงฮอดบ้านนั่นแหละแต่ก่อนแม่น้ำเดือนก็ดังอยู่นะแข่งกันกับยังแม่น้ำหนึ่ง
อืม เออเออ
แต่ก่อนน่ะ
จ้า
เออ
เอางวดนี้ให้มันดังเด้อแม่น้ำเดือนเด้อ
ก็เดือน ก็คิดที่คิดลงคลิปก็คือว่าให้แม่น้ำเดือนกลับมาอีกทีหนึ่งบ่ค่อยเบิ่งจะดังบ่มันจะออกบ่นะ
ค่ะ ค่ะ
ยำดังนี่ก็โอ้ยรับโทรศัพท์จนฮอด5 ทุ่ม6 ทุ่มจนเสียงบ่มี
อืม
ตอนนี้ก็ให้แค่ที่มีไลน์ในกันนะส่งให้แค่มีไลน์ในกัน
ค่ะ
บ่ค่อยได้รับโทรศัพท์เดี๋ยวเดียวก็ให้แต่คนที่มีไลน์แต่เขาแน่บ่เขาแน่นะแม่ว่าจะเข้าทุกงวดเนี้ย
ค่ะค่ะ โอ้ ค่ะค่ะ
มันก็เริ่มเข้าแล้วไงถึงเลยกล้าอันลงคลิปอันงวดแรกก็อยากให้มันเข้าเนาะ
ค่ะค่ะ
บ่อยากให้เสียหน้าสินะก็อยากให้ FC ให้ได้กันทุกคนนะ
ค่ะเอาแม่น้ำเดือนท้ายคลิปแล้วฝากหยังถึง FC บ่
ก็ขอให้โชคให้หมานกันทุกคนนั่นแหละกัน มีแค่นี้แหละจักสิเว้าหยัง
จ้า ล่างนี่56 36 76นี่คือเน้นเลยแม่นบ่
หนูเน้น36กับ76 ก็ 56จ้ะ
เน้น 36 36 76 56เนาะ
นั่นก็ให้จับเอาถ้ามากจับนะ
ค่ะค่ะ
ก็คือว่าซื้อขี้กับคู่เน้นขี้กับคู่อ่ะ
อืม ล่างนี่เนาะ
ล่างนะจ้ะเลขบนก็ให้เน้นอันนี้ขี้เลขบนน่ะ
จ้า
หลักร้อยก็ให้เน้นคู่
โอ้ค่ะ
จ้ะ
โอเคก็
แค่นี้เนาะ
ค่ะค่ะขอบคุณแม่น้ำเดือนหลายๆเด้อค่ะแม่น้ำเดือนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเนาะ
จ้า
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวโทรหาใหม่ตอนโค้งสุดท้ายเนาะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ